สินค้าตัวแรกนะครับก็คือเจ้าตัว TTGO T-Display นะครับ TTGO T-Display เนี่ยเป็นบอร์ดพัฒนา ESP32 นะฮะที่มาพร้อมกับจอ LCD ขนาด 1.4 นิ้วแบบ IPS นะฮะเป็นจอสี แล้วก็มีความละเอียดอยู่ที่ 240 คูณ 135 นะครับ ตัวบอร์ดนะฮะใช้ตัว ESP32 ในการประมวลผลเป็นหลักนะฮะมีบลูทูธแล้วก็มี Wi-Fi นะครับ สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi ได้ แล้วก็สามารถใช้งานบลูทูธ 4.0 4.2 ได้นะฮะ สามารถที่จะทำให้ มัน ใช้งานฟังก์ชันเกี่ยวกับบลูทูธได้นะครับ แล้วก็ใช้ตัว IC Upload นะครับ เป็นเบอร์ CP 2104 นะครับ มีวงจรชาร์จแบตเตอรี่อยู่บนบอร์ดด้วยนะฮะ วงจรชาร์จแบตเตอรี่นี้สามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนได้นะฮะ 1 เซลล์ที่กระแส 800 มิลลิแอมป์นะครับ หัวที่ใช้ในการอัปโหลดนะฮะ เป็นหัว USB แบบ Type C นะครับ มี User Button เนี่ย อยู่ให้ทั้งหมด สองปุ่มกดนะฮะ ปุ่มหนึ่งเป็น IO 0 อีกปุ่มหนึ่งเป็น IO 33 นะฮะ แล้วก็มีปุ่ม Reset อยู่อีกหนึ่งปุ่มนะครับ ตัวนี้มี ROM อยู่ที่ 4 เมกะไบต์นะฮะ แล้วก็มีแรมอยู่ที่ 520 กิโลไบต์นะฮะ ตัวจริงของ สินค้าตัวนี้นะครับ ก็จะมีหน้าตา แบบนี้ นะฮะ ก็คือจะด้านหน้าเนี่ยจะมีจอ LCD ขนาด 1.14 นิ้วนะฮะ เชื่อมต่อกับ ESP32 ผ่าน SPI แล้วก็ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีตัวESP32 อยู่นะครับ เป็นใช้ IC มาแปะบนแผ่นพิมพ์เลยนะฮะ ไม่ได้ใช้โมดูล แล้วก็จะเห็นว่าจะมี IC ROM อยู่นะฮะ 4 เมกะไบต์นะฮะ แล้วก็จะมีตรงด้านนี้นะครับ อันนี้ก็จะมี IC อัปโหลดโปรแกรมนะฮะ เบอร์ CP 2104 นะครับ แล้วตรงด้านนี้ จะมี IC สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะฮะ 1 เซลล์ อยู่กระแสชาร์จอยู่ที่ 800 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็จะมี connector สำหรับเสียบแบตเตอรี่นะครับ ส่วนอื่นๆก็จะเป็นพวกวงจรอัปโหลดนะฮะ แล้วก็วงจรลดแรงดันไฟฟ้านะครับ ทีนี้ตัวนี้เอาไปใช้อะไรได้บ้างนะฮะ เราสามารถที่จะเอาตัวบอร์ด ESP32 เนี่ยฮะไปเชื่อมต่อกับพวกเซ็นเซอร์แล้วก็ส่งค่าอินเทอร์เน็ตได้เป็นแบบ basic ใช่ไหมฮะ แต่ว่า ข้อดีของบอร์ดนี้ที่แตกต่างจากบอร์ดอื่นก็คือพอมันมีจอแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะแสดงผล ค่าเซ็นเซอร์ที่มันอ่านได้บนจอได้เลยทำให้เวลาที่เราเอาไปติดตั้งเนี่ยก็จะสามารถที่จะเห็นค่าที่เซ็นเซอร์วัดได้เลย โดยไม่ต้องที่จะต้องไปเปิดแอป หรือว่าไปเปิดดูในเว็บก่อนนะฮะ ทีนี้ ตัวบอร์ดนี้นะครับผมได้อัปโหลดโปรแกรมที่ใช้ในการทดสอบจอไว้แล้ว มันก็จะแสดงผลโลโก้ของ ร้าน IOX Hop ขึ้นมานะครับ นี่นะฮะ library ที่ใช้ในการขับใช้กระจอนี้นะครับ จะใช้ของ Adafruit นะฮะ ใช้ IC ที่ใช้ในการขับจอตัวนี้นะครับ เป็น ST8824 นะครับ แบบนี้ แล้วก็ขา I/O ต่างๆ เนี่ย เราสามารถที่จะเอาไปเสียบกับเซนเซอร์ หรือว่าเอาไปขับมอเตอร์ หรือเอาไปต่อกับอย่างอื่นได้นะครับ ทีนี้วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ วิธีการใช้งานเบื้องต้นเนี่ยก็จะมีเขียนไว้ในรายละเอียดสินค้าที่มีอยู่ในหน้าเว็บอยู่แล้วนะฮะ ในหน้าเว็บเนี่ยก็จะมีรายละเอียดพวก ราคาบอร์ดตัวนี้ถือว่าค่อนข้างถูกนะครับ ถ้าเทียบกับตัว TTGO บอร์ดอื่น เพราะว่าบอร์ดอื่นเขาราคา 400 กว่า บอร์ดนี้อยู่ที่ 330 เองมีจอด้วยนะฮะ แล้วก็ มีรายละเอียดตามนี้นะครับ IC บนIC จอนะฮะ FT7789 นะฮะ วิธีใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็คือติดตั้งตัวบอร์ด ESP32 เพิ่มใน Arduino IDE นะครับ จากนั้นก็ติดตั้ง Library Adafruit GFX นะฮะ แล้วก็ติดตั้ง Adafruit ST7735 นะครับ แล้วก็ใช้โค้ดโปรแกรมตัวอย่างนี้ในการ ทดสอบจอได้เลยฮะ ผลจากการอัปโหลดเนี่ยก็จะขึ้นเป็นโลโก้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ